誰かが捨ててしまった昨日を拾い上げ、がむしゃらに手を伸ばした答えを突きつけて、何を手に入れても満足することはない。複雑に絡んだ心の隙間から逃げ出せ。そうさ Make a treasure 錆びついた時の中に君の声を聞く。このまま届けたい光の中、君が待ってる、そう信じてるから今すぐに。だから Make a treasure 錆びついた鏡の中自分を探して、この手で掴みたい。どこにいても君が待ってる、そう信じてるから今すぐに。
ดูเหมือนจะมากันแล้วนะนั่น
เดี๋ยวก่อน ปลดกุญแจมือด้วยสิ
แต่ว่าท่านโฮมุระคือ
ไม่เข้าใจคำสั่งหรือไงอะฮะ
โอ้ครับ
อ๋อครับ
ยังไงก็ต้องขอบใจท่านละสินะ
ไม่จำเป็นเลย
มันจะสมควรเลย แม้ว่าท่านจะช่วยข้า แต่ถ้าหากว่ามีโอกาสข้าก็จะฆ่าท่านนะ หัวเราะอะไรเนี่ย มันเหลวไหลสิ้นดี ก็เลยอดขำไม่ได้นะงี่เง่าชะมัดเลย มันบ้ามาเชอะมันไม่ตลกหรอกนะ
ยกเว้นแกจะสวดอ้อนวอนเท่านั้น
นี่พอทีเถอะ ถ้าแกแตะต้องตัวฉันได้ฉันก็จะปล่อยแกไป
ให้พูดอีกทีก็ได้นะ ข้าเชื่อว่าแกจะต้องเสียใจที่พูดออกมาแบบนั้นน่ะ อย่าเสียใจในสิ่งที่เจ้าพูดไปล่ะ เฮ้ยอย่า อะ ฮะ อย่า
แบบนี้ไปเกิดใหม่ได้เลยไป แล้วก็กลายมาเป็นทาสรับใช้เทพอย่างพวกข้าซะดีๆ เข้าใจไหม เตรียมตัวตายได้แล้ว แก ตอนนี้เรามีเป้าหมายที่เกนโจซันโซเพื่อจะแย่งคัมภีร์มารสวรรค์จงไปเอามาซะ
ไปได้ละ
ครับ ข้าจะทำทุกอย่างเพื่อท่าน
เราใช้คนอย่างมันย่อมไม่มีปัญหา
ข้าเชื่อว่าต้องเกิดเรื่องแน่แต่ยังคิดไม่ออกมันคืออะไรนะ แต่หากว่ามีอะไรแบบนี้ก็นับว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะจริงไหมล่ะซนโกคู
ตอน คำเชื้อเชิญจากนรก Undertaker
โอ้ยร้อนเป็นบ้าเลย แต่ยังมีเจ้าลิงบ้ามาทำให้รำคาญใจอีกด้วย
โอ้ยหิวข้าวจะตายอยู่แล้วโอ้
ครับครับ
ย
อีกไม่นานเราก็จะไปถึงหมู่บ้านกันแล้วนะครับ ที่นั่นจะต้องมีของกินแน่นอนเลยล่ะครับ
อ่า
จ้า
พวกบ้าสองตัวนี่
ทำไมที่นี่มันเงียบจังเลยล่ะ
ไม่เห็นมีคนอยู่เลยอ่ะ ดูสิครับ
ทุกคนอาจจะออกไปเที่ยวกันก็ได้มั้ง
พูดจาไร้สติ
โอ้ยเจ็บนะนี่นายมาตีฉันเรื่องอะไรกันล่ะเอะอะก็ตี
อย่าไปรู้เหรอ รู้แต่ว่าที่นี่ไม่ปกติแน่ๆ
เท่าที่ดูนี่ก็รู้สึกว่าจะไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เลยนะครับ ฮะ เราดูนั่นสิครับ นั่นน่ะ
มีอะไรแปลกอย่างนั้นเหรอ
มันแห้งแล้งเกินไป แม้แต่น้ำสักหยดก็ไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ลองมองไปรอบๆสิครับ ต้นไม้สักต้นก็ไม่มีให้เห็นเลย ไม่มีเลยครับ
คงจะเป็นเมืองร้างละมั้งเนี่ย
ไม่ใช่เหรอ มีร่องรอยการถูกทำลายปรากฏอยู่นะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ฮะ
นี่มันอะไรกันครับ
โลงศพอย่างนั้นเหรอ
ไม่ตลกแล้วนะ
ยินดีต้อนรับ สู่ดินแดนแห่งความสุข ท่านชอบในสิ่งที่จัดไว้ให้ไหม นี่เป็นแค่ของขวัญเล็กๆน้อยๆเท่านั้น เพราะว่าท่านเป็นคนพิเศษข้าจึงหาของพิเศษพิเศษมาให้พวกท่านยังไงล่ะ
นี่แก
แกทำอะไรกับพวกชาวบ้านเหรอฮะ
ก็กำจัดพวกมันนะสิ
เลวที่สุดเลย
พวกมันไม่ชอบความสะอาด ข้าเลยยอมไม่ได้ที่จะให้มันทำลายศิลปะของหมู่บ้านนี้ไป
คนบ้าแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
มันอาจจะไม่รู้ตัวว่ามันบ้าก็เป็นไปได้เหมือนกันเนี่ย
พวกแกเนี่ยจงน้อมรับชะตากรรมที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้ เพราะพวกแกจะต้องตายด้วยน้ำมือของข้าในไม่ช้านี้แหละ
พูดจาโอหัง
โอ้ข้าลืมแนะนำตัวไปนะ ข้าชื่อว่าเจ้าแห่งสุสาน นั่นคือชื่อที่ใครๆเขาเรียก หน้าที่ข้าก็คือนำพวกเจ้าเข้าไปอยู่ในโลงทั้งสี่ใบนี้ แต่ในระหว่างนี้ขอให้เพลิดเพลินอยู่ในเมืองแห่งนี้ก็แล้วกันนะ <laughs>
เอาละแบบนี้ทำไงดีล่ะ ถ้าทางนายจะเป็นต่อนะเพราะว่าฉันยังหามุมดีๆไม่ได้เลย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ มันคงต้องไล่ล่าเราอย่างแน่นอนเลยล่ะ
ฮ่าที่นายพูดมันก็ถูก
ผมละสงสัยจริงๆเลยครับว่าชาวบ้านที่นี่เขาหายไปไหนกันหมดนะครับ
คงจะโดนฆ่าหมดแล้วละมั้ง เพราะพอก้าวเข้าเมืองมาฉันก็ได้กลิ่นคาวเลือดแล้ว
นี่ลองค้นที่บาร์ดูสิเผื่อจะมีเหล้าเหลืออยู่บ้างไงเล่า
นี่ยังจะกล้ากินของที่เขาทิ้งไว้อีกเหรอ
ทั้งเมืองเนี่ยหาของกินไม่ได้เลย แล้วแบบนี้จะไปมีแรงทำอะไรได้แล้วเฮ้ยท้องร้อง หิว อะน่าอะไรอะ
เป็นไปไม่ได้นะ
โอ้โหนั่นของกินไม่รอแล้วโอย
น่าสงสารจังเลยนะซนโกคู <laughs> แกน่ะยังเด็กเกินไปที่จะมาอดแบบนี้นะ <laughs>
บ้าเอ้ยเจอกันอีกทีแล้วก็ฉันต้องฆ่าแกให้ได้เลย หน่อยหัวเราะเยาะบ้าจังเลยฉันเดินหาอาหารแถวนี้เองก็ได้ไม่ง้อหรอกนะเชอะ
ก็ไปเลยสิเจ้าลิงโง่เอ้ย
เป็นไงบ้างล่ะแบบนี้ดูน่าจะมีความสุขนะ
ก็ดีเราจะได้มาบ้าพร้อมๆกันยังไง
อย่างงั้นเหรองั้นก็เตรียมใจไว้ได้เลย
งั้นเหรอแสดงว่าแกใช้วิธีนี้ในการกำจัดคนอย่างนั้นเหรอเจ้าเลวเอ้ย
ที่ต้องทำมันก็เพราะว่าอยากจะให้หมู่บ้านนี้มันสวยงามและฉันก็ไม่ต้องการให้ชาวบ้านที่ไม่รักความสะอาดมาทำลายมัน ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะอีกไม่นานพวกแกก็จะได้พบกับพวกเขาแล้วละ
ยังงั้นเหรอ
ห้ามสูบบุหรี่ที่นี่นะโกโจ
เฮ้ย บ้าจริงๆเลยสองสุดท้ายแล้วด้วย
ไม่น่าต้องโกรธกันเลยนี่นะ ที่ข้าเผาบุหรี่แกก็เพราะว่าเป็นห่วงสุขภาพของแกหรอกนะ
จะบอกให้นะว่า เมื่อก่อนเคยมีคนมาขอให้ข้าเลิกบุหรี่แต่ว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ไหนกันหมดทายสิ
ไม่รู้สิ
พวกเขาน่ะตายไปหมดแล้วยังไงเล่า เฮ้ย
<laughs> แกหิวบุหรี่มากนักเหรอเนี่ยถึงอ่อนแอทำอะไรข้าไม่ได้เลยนะโกโจ
เจ้าบ้านี่
นายคิดว่าไงบ้าง
ไม่รู้สิครับผมเองก็ไม่รู้ว่าจะตอบอะไรดีเหมือนกันหรอกครับ
ฉันว่าเขากำลังใช้สงครามจิตวิทยาเล่นงานเราอยู่ ฉะนั้น
เราจะโต้ตอบแบบเดียวกันอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ซันโซเดี๋ยวนั่นสิครับ ดูเหมือนว่ามันจะเตรียมของไว้ให้พวกเราซะเรียบร้อยเลยนะเนี่ย
มีสี่โลงพอดีซะด้วย
คงไม่แปลกใจสินะสิ่งที่แกเห็นย่อมเกิดตามวาระอยู่แล้ว
ไอ้เจ้าบ้าเอ้ย
อย่างที่ฉันคาดการเอาไว้ งานศพของพวกแกจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้
ฉันคงไม่รับหรอกนะเพราะสิ่งที่แกมอบให้น่ะฉันไม่ชอบเลย
ผมเองก็จะจัดการนายเหมือนกันรู้เอาไว้ด้วย เฮ้ย มันคงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก มังกรขาว เจ้าประมาทเกินไป <laughs> เจ้าเป็นไงบ้างเนี่ย มังกรขาว เป็นไงบ้าง มังกรขาว ฉันขอโทษนะ ที่ไม่ทันระวังให้นาย ดีใจจังที่เห็นนายไม่เป็นอะไรนะ โหดร้ายมากเลยนะทำลายแม้แต่คนที่ไม่มีทางสู้
จริงด้วย
ไม่มีคนไม่มีน้ำไม่มีแม้แต่อาหารเลยสักนิดเดียว
ไม่มีเหล้าไม่มีบุหรี่ไม่มีแม้แต่สาวสวยๆสักคนเดียวเลย
นี่ซันโซหาวิธีที่จะออกไปจากที่นี้ได้ยังอ่ะ
ยังอะ
ทำไมอ่ะ
ถ้ามันต้อนรับเราขนาดนี้แล้วล่ะก็ก่อนที่จะออกไปเราก็ควรจะตอบแทนบุญคุณมันสักหน่อยนายว่าจริงไหม
เฮ้อนายคิดอย่างนั้นมันก็ถูกแต่ว่ามันเป็นพวกไม่ปกติละสิ
แถมดูเหมือนว่าเจ้านั่นน่ะจะเป็นคนเจ้าระเบียบซะด้วยนะครับเนี่ย
ก็อย่างที่มันบอกยังไงเล่ามันกำจัดมนุษย์ก็เพราะว่ามันรักความสะอาดนะใช่ไหม
เราน่าจะนำความคิดของมันมาทำให้เป็นรูปธรรมนะครับโดยการตอบโต้ในสิ่งที่มันไม่อยากให้ทำนะ
แบบนี้ใช้แค่เจ้าบ้าสองคนนี่ก็พอแล้ว
ฮะว่าอะไรนะ
นะว่าไงนะ
<laughs> เป็นไปตามแผนที่ข้าวางไว้เลย แต่แผนเรายังไม่สมบูรณ์ เพราะว่าเรายังไม่ได้เริ่มต้นพิธีการกันเลย
นี่ซันโซ
เหรอ
ขอบุหรี่สักตัวสิ
ไม่ให้อ่ะ
อย่าพูดแบบนั้นสินายเป็นพระนะอย่าลืม
ก็นายเคยพูดไว้ว่ายังไงเหรอฮะ นายบอกว่าบุหรี่ของฉันรสชาติมันแย่มากไม่ใช่หรือไง
ยี่อย่ามายั่วโมโหได้ไหมขอบุหรี่ตัวหนึ่งแค่ตัวเดียวเอง
เอามือออกไปเดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันฆ่านายแน่ๆคอยดู เร็ว
ว่าไงนะ ฮะ
อย่าทะเลาะกันเลยนะครับ ไม่งั้นจะเปิดโอกาสให้มันมาจัดการเราเร็วขึ้นอีกอย่างหนึ่ง เราควรจะสามัคคีกันไว้จะดีกว่านะครับ
เชอะ เฮ้ยนี่นายทำไมนายทำไมถึงได้ทำไม
โอ้ยนี่ฉันกำลังเป็นบ้าไปหรือเปล่าเนี่ย ทำไมฉันถึงได้มองเห็นอาหารมาอยู่ตรงหน้าเต็มไปหมด
แกมันยังไม่บ้าหรอกนะเพราะว่าเราเห็นอย่างนั้นเหมือนกัน
ฮะถ้าแบบนั้นล่ะก็
ใจเย็นๆก่อนโกคูลองมองรอบๆตัวแกดูสิ
ฮะ อะ เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ
วิญญาณที่จะพูดนั้นอยากให้เราเห็น เพื่อเป็นการเชื้อเชิญยังไงล่ะ
นี่พี่ชายเอาอาหารมาให้หน่อยดิเพราะว่าไม่ได้กินอะไรมาตั้งหลายวันแล้วอ่ะ
บ้าหรือไงเล่าพูดกับสิ่งไม่มีตัวตนอยู่ได้แก
อ้าวไม่
เจ้าบ้าดิ
อย่าเพิ่งทำอะไรนะมันอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตาก็ได้
หยุดนะพอได้แล้วอย่านะ
มันต้องการให้เราเห็นก็แค่นั้น
เพื่อที่เราจะได้ประสาทเสียมากขึ้นยังไงล่ะ
โอ้ยจะทนไม่ไหวแล้วนะ
ใช่แล้ว ฉันว่าน่าจะมีวิธีที่จะจบเกมของเจ้าพูดบ้านี่ได้แล้วล่ะนะ
แต่ว่านายจะทำยังไงอ่ะ
ไม่ต้องห่วงนะ ไม่ใช่มีแต่มันที่กวนประสาทเราได้เท่านั้นนี่นะฮะใช่ไหมล่ะ
ไม่เขียนเลยไม่อยากนอนนอกบ้าน เอาให้เละเลย
ไม่เลวเลยนี่ฉันว่านี่คงเป็นครั้งแรกที่มีการตกแต่งบ้านแบบนี้นะ
นี่ซันโซ ถ้าเราทำแบบเนี้ยมันจะมาปรากฏตัวป่ะ
แน่นอนสิเพราะที่นี่คือหมู่บ้านของมันไง
หยุดนะ
มาจนได้
โอ้ยจริงๆด้วย นี่ต้องเจอแบบนี้ไม่เป็นไง สาดเข้าไป
เฮ้ยนี่พวกแกทำอะไรกับหมู่บ้านของข้าเนี่ยฮะหยุดนะอย่าทำแบบนั้นข้าขอร้อง
ก็ใช้พลังปกป้องให้ได้สิ
ถ้านายไม่รีบปกป้อง หมู่บ้านของนายจะต้องพินาศแน่ๆคราวนี้ หยุดก็ได้แล้วนี่คือหมู่บ้านของข้า หมู่บ้านแห่งความสุข
นี่นะ
ลงนรกซะเลย
ถ้าข้ารู้แต่แรกข้าคงไม่ยอมให้เกมมันยืดเยื้อแบบนี้แน่นอน คราวนี้มันจะทำไงต่อกันนะ
ก็คงจะเสนอทีเด็ดของมันแล้วละมั้ง
พวกแกน่ะฉลาดกว่าที่ข้าคิดเอาไว้ซะอีกนะ
พวกเราฉลาดมาตั้งนานแล้วเพิ่งรู้หรือไงฮะจะลอกจิตอ้อย
แล้วแต่แกจะเรียกเถอะเจ้าลิงกระจอก
ฉันว่าถึงเวลาแล้วที่แกควรจะรู้ว่าเล่นอยู่กับใครในตอนนี้น่ะ
ถึงเวลาทำร้ายจิตใจของแกแล้วนะเจ้าโรคจิต
พวกแกนั่นแหละที่ช่วยกันทำร้ายเพราะว่าไม่มีใครเลยที่จะรอดไปจากการทำร้ายจิตใจของข้าโดยเฉพาะการทำลายหมู่บ้านแห่งนี้
ว่าพูดอยู่ทำไมเข้ามาเลยเด้กระบอกวิเศษ ฮะ
รู้สึกว่าแกจะเร็วเหมือนกันนะเตรียมรับมือได้แล้ว มายะ
เจ้าอ่อนหัดเกินไปหน่อยแล้วนะโกโจ
นี่แกพูดถึงใครกันแน่ฮะเจ้าโรคจิต
แกไงล่ะ
เอ้ย
น้อยแน่แก
ข้าคิดว่าแกน่าจะยอมแพ้เพราะว่าอาวุธของแกน่ะไม่มีทางที่จะเข้าใกล้ตัวของข้าได้เลยสักนิดเดียว
โอ้ย
แล้วข้าก็รู้ความเคลื่อนไหวของแกหมดแล้วไม่ว่าตอนนี้หรือว่าอนาคต พวกแกจะมาสู้อะไรกับข้าได้ล่ะ
เรามาจบเกมนี้กันดีกว่า แกคงจะไม่สบายใจแน่ๆที่ยังไม่รู้ผลเกมนี้
เสื้อตัวเก่งของข้า เสื้อตัวเก่งของข้า ข้าจะฆ่าแก ข้าจะฆ่าแกข้าจะฆ่าแก
ขอบใจนะ
ยินดีครับในเมื่อมันไม่ธรรมดาก็ต้องสู้กันแบบไม่ธรรมดานี่แหละ
คนเรามันก็ต้องมีเผลอกันบ้างนี่นะเอาจริงแล้วนะตอนนี้
ได้เวลาลงมือแล้วครับ พลังปราณ
ถึงแกแล้ว
<laughs> ความคิดกระจอกกระจอกแบบแกน่ะข้าน่ะรู้ทันหมดแล้วนะโกโจโกคูรีบทำลายโลงศพให้หมดเดี๋ยวนี้เลยเร็วเข้า
เราคงไม่จำเป็นต้องใช้โลงศพนั่นแล้วล่ะสินะ
ก็ไม่ได้ต้องใช้ตั้งแต่แรกแล้วนี่นะย่า
นึกรู้ว่าจะทำลายโลงศพนี่ได้ง่ายๆอย่างที่แกคิดกันน่ะ
เอาละนะตาฉันบ้างละรับไป
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ไม่นึกเลยว่าจะง่ายกว่าที่ฉันคิดเอาไว้
อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาใกล้ข้านะ
เอาละขอประเดิมก่อนก็แล้วกันแขนที่ต้องทำให้ฉันอดอาหารมาหลายมื้อ ไม่นะ ย่า
ต่อไปตาฉันบ้างล่ะที่เผาซองบุหรี่ซองเดียวของฉันไป
ยังน้อยไปนะครับงั้นลองไอ้นี่หน่อยเป็นยังไง
ขอปิดท้ายซะหน่อยเถอะ องค์มณีฮัตสึเบอง องค์มณีฮัตสึเบอง คนสวรรค์สยบมาร คราวหน้าน่ะจะได้ไม่โอหังอีกไงล่ะ
ท่านโฮมูระ
ว่าไงนะ
มันเรียกชื่อท่านโฮมุระนะ
คุณไม่ได้คิดอะไรมากใช่ไหมล่ะครับ
ไม่หรอก
ที่หมู่บ้านนี้ช่างแห้งแล้งซะจริงๆถ้าเราอยู่ต่อไปรับรองต้องหิวตายแน่นอน
จริงด้วยนะยังก็อยู่ในนรกเนี่ยแหมแย่จริงๆ
ไม่มีบุหรี่ไม่มีน้ำไม่มีอาหาร ผมว่าสวรรค์น่ะก็คงจะเหมือนกับที่นี่แหละครับ
ไม่เอาถ้าเป็นอย่างนั้นจริงแล้วก็ฉันขอเลือกอยู่นรกดีกว่า
เจ้าเบื่อเอ้ยเป้าหมายของเราคือการนำคนไปสู่สวรรค์นะอย่าลืมสิ
ไม่แน่หรอกอาจจะเป็นนรกก็ได้นะ
ไม่ใช่ ไปสู่ทิศตะวันตก
行き交う人は皆重い荷物背負って遠くに揺れるかげろうの中に明日を見つける。この手をこぼれ落ちる砂のような感情。あの時胸に刺さった言葉が不意にうずくけど果てない夜を数えながら自分のかけら探していた。失うほどにこの想いが確かになってく。今ならきっと歩いてゆける、どこまでも。
พวกโมบุระคิดจะทำอะไรต่อนะ แต่หนทางแบบเนี้ยใช้รถจี๊ปมันจะดีแน่เหรอ นี่ซันโซ ฉันหิวข้าวแล้วนะ นี่ เราไปหาอะไรกินหน่อยดีมา เอ้ยนั่นมีอะไรตกลงมาด้วยอ่ะ ตอนต่อไปของไซยุกิพบกับตอนความทะเยอทะยาน อย่าพลาดกันนะครับ